ย่างเข้าเดือนพฤษภาคม ก็เริ่มจะ เป็นฤดูฝน เรื่องของ ทางภาคเรา มีฤดู สามฤดู ฤดู ร้อน ฤดูฝนฤดูหนาว ฝรั่งก็มี ฤดูหนาว winter ฤดูใบไม้ผลิ สปริง ฤดูร้อน summer ฤดูใบไม้ร่วง autumn เรียกว่า ก็แล้วแต่ว่า แต่ละแห่ง แบ่งเป็นสามภาค หรือว่าสี่ภาค เช่นเดียวกับบุญกุศลของเรา รวบยอดแล้ว ก็เหลือสาม เป็นทานเป็นศีลเป็นภาวนา ขยายเป็นสี่ก็ได้ ภาวนาก็เป็นสมถะ วิปัสสนา ทานศีลสมถะวิปัสสนา นั่นคือสมาธิ แต่มาธิวิปัสสนาก็รวมเป็นภาวนา ฉะนั้นเรื่องของ ลมฟ้าอากาศก็ดี ฤดูกาลก็ดี เรื่องของการกระทำอะไรก็ดี ก็จะมี ผู้ กำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมา เรื่องกำหนดกฎเกณฑ์ของบุคคลนั้น เป็นเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงไปปรวนบ้าง ที่มั่นคงก็คือว่ากฎแห่งกรรม เรื่องแก่เจ็บตาย เป็นสิ่งที่ กฎแห่งกรรมที่คงหมด คือแก่เกิดแก่เจ็บตายนี้ เป็นเรื่องธรรมดา แต่กฎแห่งกรรมนั้น เกิดดีก็ดีเกิดไม่ดีก็มี ไก่หวานก็มีไก่เปรี้ยวก็มี เจ็บทางกายเจ็บทางใจ และเจ็บทางกายทางใจก็มี แล้วก็ตาย แต่ดีตายร้าย เพราะนั้น เรื่องของ ส่วนที่เป็น ธรรมชาติธรรมดา เป็นธรรมดาก็ยังไม่ธรรมดา โดยกฎแห่งกรรม เป็นผู้กำกับ ฉะนั้นชาวพุทธเราเนี่ย เมื่อเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมแล้ว ก็เป็นแต่ว่า อะไรที่ไม่ดีก็เว้น ละบาป อะไรดีก็เป็นไปเป็นบุญ ส่วนสำคัญก็คือ ใช้จิตใจผ่องใส รวบยอดก็เรียกว่าทำอย่างนี้ ตรงข้ามกับ โลภโกรธหลง เมื่อเราศรัทธา ในการทำตัวให้ดี ทำทำบ่อยๆจิตก็สูงขึ้นเหนือโลก เมื่อตาเตือนบ่อย จิตก็สูงเหนือโกรธ ทำบ่อยจิตก็สูงเหนือหลง ที่บ้านว่า ถ้าแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละชาติ จิตเราสูงขึ้น วันหน้าดีขึ้นเดือนหน้าดีขึ้นปีหน้าดีขึ้น ชาติดีขึ้นแล้วก็ถือว่า เป็นกำไรชีวิตของเรา ฉะนั้น เมื่อเรา พิจารณาตัวเองว่า แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี มีบุญมากกว่าบาปแล้ว เรื่องชาติหน้าไม่ต้องสงสัย มีบุญมากกว่าบาปก็ต้องไปสูง ไปสุคติ เทวโลกพรหมโลก โลกนิพพาน ที่เรียกว่านาของเราทั้งหลาย นั้นด้วยอำนาจของคุณพระเตชะรัตนตรัย และบุญเราที่เราทำไว้นั้น ไม่ใช่เป็นพระปัจจัย มีส่วนคุ้มครองป้องกันเรา ให้พ้นจากโรคโรคโรคภัย อันตรายนานาประการ ให้ของจงประสบความสุขทุกท่านด้วย อย่างที่สอนใจ มีอายุวันนะสุขภละ พร้อมทั้งปริพานสถานบัติ ปรารถนาใดที่ยอดแต่คน สำเร็จผลดีโดยการทุกท่านทุกคนเถิด ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทินังมุติตังโรมังอิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปัง ยันโทปนรโรยะถา มณิโชติระโรยะถา ยะ นะระ มะโร โม ระโน เน อัน โย โยเน อาโย อา เร นาเร ดัง ธรรม ย โน ทา ทา ธรรม ทันเน โย โน โยมา อา โพจังโกนะเรรัง อา มานัง เอ โพดัง นะ เอ วะรัง เร เอ อา เรมา อา อา สังกตวา Watanatham อา อา นา โล
อุปัสสเมตุเต
อา
ตวะ
โอ
รัตนัง สังฆังอุตมังวรัง อาริรามุปัสสมานัง ธัมมเตเตนะโสตินา นาสันตุคาตวาสัพเพ พยามุปัสสเมตุเต สัจตวาสังฆรัตนัง โอสังฆังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง เตเตนะโสตินา สันตุปาตวาสัพเพ
โลกาโลกา เล รัตนตยานุภาเวนะ
รัตนะตยเตชะสา
โล
โลกาพยาเวลา
อา
สัตตุสุปัตตวา อาเนกาอันตรายาติ วินาสันตุอาเสสโต ชัยสิทธิธนังลาภัง โสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจา โภคังวุฒิจยัสสวา ลาตาวัสสะจะอายุจะ ชีวสิทธิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง อาคันตุสัพพเทวตา พุทธานุภาเวนะ สทาโสทิภวันตุเต ภ วันตุสัพพมังคลัง อาคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะ สทาโสทิภวันตุเต ภ วันตุสัพพมังคลัง อาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโส ทิ ภวันตุเต